เกิดเหตุสยองเกิดขึ้น
ครับ
ผัวเมียไปกรีดยางกันตอนเช้าปรากฏว่าจังหวะที่ผัวกรีดอยู่มุมหนึ่งเจ้าช้างตัวนี้มันบุกเข้ามาค่ะแล้วไปกระทืบผัวเขาจนกระดูกหักทั้งตัวตอนนั้นยังไม่เสียชีวิตคนเป็นเมียซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้
อุ้ย อ๋อ
เพื่อเอาชีวิตรอดได้เพราะว่าช้างมันดุเหลือเกินตามภาพที่เราจำลองให้คุณผู้ชมเห็นเลยไม่รู้ว่ามันตกมันหรือเปล่าหลังจากที่ภรรยาซ่อนตัวช้างมันไม่เห็นไง
ครับ
แล้วเขาก็กั้นหายใจไว้คือเขากลัวมากปรากฏมันก็หนีเข้าป่าไปเลย แต่สามีเขาเสียชีวิตเหตุการณ์เกิดขึ้นในป่ายางพาราที่ตำบลคลองภูอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรีตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงเจอร่างของนายณรงค์พนากุลอายุ60ปีกระดูกแหลกไปทั้งตัว นอนเสียชีวิตอยู่กลางป่าค่ะแล้วใกล้ๆกันพบกับรอยเท้าของช้างขนาดใหญ่ย่ำบริเวณรอบศพ
อ๋อ
ซึ่งตัวของนางสาวมีแก้วเมียของผู้เสียชีวิตบอกว่ากรีดยางคนละฝั่งมาตอนเช้าตอนนั้นระหว่างกรีดยางได้ยินเสียงผัวร้องเสียงดังพยายามจะเข้าไปดูว่าเฮ้ยเห็นช้างขนาดใหญ่มาก เดินไปโดยรอบตัวเขาเองต้องซ่อนอ่ะเพราะเขาเห็นว่า เขาไม่แน่ใจว่าตอนนั้นผัวเขาตายหรือยังแต่ช้างมันเหมือนวนไปรอบๆด้วยความเขากลัวเขาเลยไปซ่อนตัวในป่าเลยเอาชีวิตรอดมาได้ฟังเสียงคุณมีแก้วค่ะ
อืม
เห็นแกวิ่งแกบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนูก็ไม่กล้าออกมาหนูก็อยู่โน่นซุกอยู่โน่น ก็เห็น
แล้วพอช้างมาถึงตัว
เขาก็ ไม่ได้คุยอะไรละ ก็สลบอยู่แบบนี้
ตอนนั้นเห็นภาพไหม
เห็น
แล้วทำยังไงบ้าง
ผมวิ่งออกมาถึงกลางไอ้ช้างไปถึงกลางป่ายางผมแล้ว
หนูก็วิ่งไปหาน้าชาติ ให้น้าชาติมาดู
ตั้งแต่ อานายางเสร็จขึ้นไปร้องใส่เยวิง
โอ้โหแล้วดูรอยเท้าช้างสิพี่โจ๊ก
ครับ โอ้โฮแล้วดูความลึกที่มันย่ำลงไปนะแล้วถ้าเป็นโอ้โฮ คือ สภาพของคุณลุงร่างแหลกเหลวเลยอะ
ค่ะ
โอ๊ยคุณผู้ชม
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ